勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว S H.Figuarts Ultraman Decker Flash Type นั่นเอง สำหรับเจ้า S H.Figuarts นะครับ ก็จะเป็นงานจุดขยับนะ นั้นเราไม่รอช้าไปดูรายละเอียดของกล่องทีละส่วนกันเลย มาเริ่มดูจากด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวของอุลตร้าแมนเดกเกอร์เลยนะครับผมเนี่ยสุดยอดมากสวยงามนะครับ แล้วก็มีให้เห็นของด้วยนะเนี่ยให้เห็นสินค้าด้านในเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีโลโก้บันไดนัมโค บันไดทามาชิ แล้วก็โลโก้อุลตร้าแมนเดกเกอร์นะครับ ส่วนซ้ายบนเนี่ยจะมีคำว่าอุลตร้าแมนเดกเกอร์แฟลชไทป์นะครับผมเป็นชื่อของตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้เลยนะครับผมนี่กล่องนี้นะครับมันจะมีความพิเศษนะนี่เลย ก็จะแถม ultra dimension card อุลตร้าแมนเดกเกอร์แฟลชไทป์แบบพิเศษมาด้วยนะครับ ก็เป็นล็อตแรกๆนะครับผมก็จะแถมมานะ มาดูด้านข้างกันนะครับ ในส่วนของด้านนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรนะ ก็จะมีแค่ S H.Figuarts นะครับอุลตร้าแมนเดกเกอร์แฟลชไทป์นะ มาดูอีกด้านหนึ่งกัน นี่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบตัวของอุลตร้าแมนเดกเกอร์แฟลชไทป์ที่เป็นตัวฟิกุอาร์ตเลยนะครับผม สวยงามมาก นี่มีคำว่าอุลตร้าแมนเดกเกอร์แฟลชไทป์ด้วยนะครับ ด้านบนนะ ด้านล่างก็จะมีตัวอุลตร้าแมนเดกเกอร์ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น อ่าเป็นการจัดท่าคร่าวๆนะครับผมของอุลตร้าแมนเดกเกอร์แฟลชไทป์นี้นะครับว่าจัดท่าไหนได้บ้างนะครับ จริงๆมันก็จัดได้มากกว่านี้นะ แล้วแต่เราจะ create เองเลยนะครับ ก็จะมีแบบสติกเกอร์ของซูบรายะด้วยนะครับ รายละเอียดคำเตือนจะอยู่ด้านล่างนะ แต่มีสติกเกอร์ของตัวแทนบังอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาจากตัวแทนอย่าง Dream Toy นะครับผม ในราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับผม ธีมของกล่องเนี่ยคือมาสีแดงดำสวยงามมากนะครับ เท่สุดๆ นั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูของด้านในกันเลยนะครับ ครับพอแกะกล่องออกมาแล้วของที่ได้มาก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวของ Ultra Dimension Card Ultraman Decker Flash Type นะครับ ตัวของ S H.Figuarts Ultraman Decker Flash Type แล้วก็มี Color Timer ของ Ultraman Decker มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ยเป็น Color Timer สีแดงนะ เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มีมือมาให้อีก สี่ คู่นะ นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากตัวของ Ultra Dimension Card กันเลยนะครับสำหรับตัวของ Ultra Dimension Card ก็จะมาในซองพลาสติกใสนะครับ แล้วก็มาดูของด้านในกันเลย ชึบนี่ โอ้โห บอกเลยว่าสะท้อนแสงวิบวับสวยงามมากนะครับ อ่ะด้านหลังมีใบอะไรมาด้วยเนี่ย อ่ะด้านหลังก็จะเป็นใบแบบบอกว่าสามารถเอาไปเล่นกับตู้เกมที่ญี่ปุ่นได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปเล่นกับ ดี เอ็กซ์ Ultra D Pressure ได้นะครับ นี่เลย เป็นแบบเป็นแคมเปญพิเศษนะ การ์ดใบนี้ แถมเฉพาะล็อตแรกๆเท่านั้นนะครับ ถ้าล็อตหลังๆนี้อาจจะไม่มีแถมแล้วนะ นะ ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่เลย โอ้โห อุลตร้าแมนเดกเกอร์ แฟลชไทป์ นะครับผม ลำแสงโซเจนนะครับ สุดเท่เลยนะครับผม นี่การ์ดก็จะเป็นรหัส พี อาร์ นะครับผม ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะ พี อาร์ แบบที่สิบนะครับ มีโลโก้ของ S H.Figuarts ด้วยนะครับผม โอ้สวยงามมาก ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีคำภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับผม แน่นอนว่าผมก็อ่านไม่ออกอีกเช่นเคยนะครับ ใครดูก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะ อ่ะมาเทียบกับตัวของที่แถมกับ Ultra D Pressure กันนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด สวยงามนะครับเนี่ย ก็คือพื้นหลังอันนี้ใบนี้มันจะออกเขียวๆหน่อยนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับผม นี่เลย มันอาจจะงอนิดนึงนะครับ เพราะว่าการ์ดมันเป็นการ์ดฟลอยล์นะ พออยู่ในกล่องนานๆแล้วมันก็จะงอนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกับตัว ดี เอ็กซ์ Ultra D Fresher กันเลยนะครับ
Ultra Special Dimension! ウルトラマンデッカーフラッシュタイプエスエイチフィギュアーツでウルトラマンデッカーを応援しよう。
มาครับ แล้วกลับมาที่ตัวของ S H.Figuarts กันนะครับผม สำหรับตัว Figuarts เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของพลาสติกใสแบบนี้เลยนะครับผม แพ็กเกจเนี่ยนะ แล้วก็มาแกะกันเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีร่องให้นิ้วเอาเข้าได้นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ นี่ค่อยๆดึงขึ้นนะ เพราะว่าถ้าดึงแรงเนี่ยบอกเลยว่าชิ้นส่วนกระเด็นแน่นอนนะครับผม นี่ ดึงขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผม ได้มาแล้วแล้วก็มาดูที่ตัวของ อุลตร้าแมนเดกเกอร์กันเลยนะครับผม part เสริมก็ผ่านไปนะครับ มาครับผม นี่ โอ้โห คือต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่ได้จับนี่สวยงามมากนะครับผม นี่ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังนะ นี้มาดูรายละเอียด detail ใกล้ๆกันดีกว่านะครับผม ดูในส่วนของตรงหัว คือทุกคนมันสวยงามมาก นี่เลย หัวเป็นแบบกาแล็กซี่เลยนะครับ อุ๊ยสวยจริง เดี๋ยวไปถอดตรงนี้ก่อนนะครับผม มาครับ แกะเรียบร้อยแล้วนะ พลาสติกที่เอวและที่อกนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด สวยงามมาก จุดขยับนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างอิสระเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอด ข้อต่ออะไร โอ้โห ขยับได้แบบ smooth นะครับ นี่ โอ้โห เงยได้ขนาดนี้เลยนะครับผม ท่าสะพานโค้ง สุดยอด โอ้ย เงยหน้าได้เท่านี้นะครับเนี่ย นี่เงย ก้มนะครับ นี่หันอะไรได้ปกตินะครับผม สวยครับสวย ก้มก็ได้เยอะเหมือนกันนะ นี่ แต่ผมว่าเอียงไปข้างหลังน่าจะเยอะกว่า นะครับ นี่สวยงามนะครับผม ขยับดีเลยนะครับ โอ้โห แบบจัดท่านิดๆหน่อยๆก็คือเท่แล้วอะนะ อย่างนี้ยังไม่ทันเปลี่ยนมือเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด เท่จริงนะครับ อุลตร้าแมนเดกเกอร์ของเรา ขาก็ยื่นมาข้างหน้าได้เท่านี้เลยนะครับ พับลง นี่ โอ้โห แบบ โอ้ท่าเสยเข่า อุ้ย ขยับไปท่าไหนก็เท่หมดนะครับ นี่ขยับปลายเท้าขึ้น โอ้โห สุดยอด นี่ขยับ ขยับสนุกเลยนะครับ ผมบอกเลย สุดยอดมาก นี่ โอ้โห ท่าแบบ อุลตร้าคิกก็มา นี่เลย นี่ โอ้โห คือเท่จริงนะครับ อุลตร้าแมนเดกเกอร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู detail ตรงอกกับหัวชัดๆนะ นี่มาแล้วครับผมกับ detail ในส่วนหัวกับอกนะ คือแบบลายกาแล็กซี่สวยงามมากเลยนะครับ มันไม่ใช่สติกเกอร์แปะนะ มันเป็นแบบ print screen เลยนะครับ คือสวยงามมาก สกรีนลายลงทับตัว figure โมเดลเลย คือสวยสุดๆนะครับ ทำออกมาเนี้ยบมากนะครับผมเนี่ย โอ้โห รายละเอียด สิบเต็มสิบนะครับ นะ ในส่วนของ part ที่เป็น clear ใสก็สวยงามเลยนะครับ นี่ทั้งตัว Color Timer ตัวปุ่มกลางหัวแล้วก็ดวงตานะครับ คือแบบเป็น clear ใสสวยงามมาก งั้นเดี๋ยวเราลองไปจัดท่ากันสักนิดหน่อยกันดีกว่านะครับผม ไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรากลับมากันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เผื่อมีใครสงสัยนะว่าในส่วนของ part ที่มีให้เปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วใส่ยากไหม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่มาเริ่มที่ตัวมือกันก่อนเลย ในส่วนของมือเนี่ยเราสามารถดึงออกได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม นี่ก็จะเห็นในส่วนของตัวจอยกลมๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามือมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผม นี่ อย่างเช่นจะใช้มือแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรูอยู่นะ เราสามารถเสียบลงไปได้เลยนะครับ ระวังจอยมันคว่ำลง นี่ เสียบไปปุ๊บ นี้เรียบร้อย ก็ไม่ยากนะครับผม อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับ นี่ เท่านี้เราก็ได้มือมาแล้วนะครับผมเนี่ยเปลี่ยนมือได้แล้วนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของ Color Timer นะครับผม ตรงนี้นี่ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยมีความเล็กมากนะครับผม ระวังกระเด็นหายนะครับ เวลาแกะแล้วก็งัดจากตัวปลาย Color Timer ที่แหลมๆนะ งัดออกมาได้เลยนะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นจุดโล่งๆสีแดงตรงนี้นะครับเนี่ย มีรูสองรูนะครับ สามารถเอา Color Timer มาเปลี่ยนได้เลย Color Timer นี่อาจจะใส่ยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับ มันก็จะใส่ยาก คือเราต้องดูให้ตรงจุดอะนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไป ซึ่งมันเล็กมาก อือโอเค แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ นี่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วมันก็ค่อนข้างแน่นเลยนะ มันไม่ได้แบบหลุดนะครับ แต่ว่าเวลาเอาออกเอาออกง่ายนะครับผม ที่ใส่ยากเพราะมันเล็กมากเท่านั้นเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว S H.Figuarts Ultraman Decker Flash Type นะครับ โดยรวมตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะ จุดขยับต่างๆเนี่ยมีความอิสระค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สามารถจัดท่าได้แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะ ใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนเดกเกอร์เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมกับตัวนี้ และยิ่งถ้าเป็นสายเก็บ ultra dimension card เนี่ยห้ามพลาดกับล็อตแรกเลยนะครับ เพราะว่าแถมการ์ดสุดพิเศษมาด้วยนะ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย